Let the darkness take control.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Erling Haaland นะครับผมปี 22TY วันนี้ก็จะมารีวิวให้ คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าไอปีเนี้ยมันโหดมากน้อยแค่ไหนจากที่เรา ลองไปวิ่งกันมา ลองไปเล่นกันมาใน ranking นะ ก็เดี๋ยวมาดูค่าพลังแล้วก็สัดส่วนข้างในตัวมันก่อนเลยแล้วกันครับ 22TY อันนี้น่าจะเป็นตัวเดียวในเซิร์ฟ แบบในเซิร์ฟเลยน่าจะไม่มีใครมีนะครับเท่าที่ผมรู้มานะ ส่วนราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1 ล้านล้านกับอีก700,000 M นะ ก็ถือว่า ต้องสุลต่านถึงจะซื้อได้ <laughs> เขาเรียกว่าขายบ้านขายรถเติมกันเลยทีเดียวตัวนี้นะ ก็ SP จะอยู่ที่ 24 นะครับ ส่วนสูงก็จะ 194 น้ำหนัก 94 รูปร่างจะเป็นหนาพิเศษนะครับ ส่วนเท้าข้างที่ถนัดก็จะเป็น เท้าซ้าย 3 เท้าขวา 5 แต่ถ้าเป็นปีหลังๆพวก TS อะไรพวกเนี้ยครับ มันจะเป็นเท้าขวา 4 ละ ปีนี้ก็จะอาจจะด้อยกว่านิดนึง ถ้าเทียบกันในเท้าข้างที่ถนัดนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก ส่วนพลังแฝงก็จะเป็นมีพลังเลี้ยงมาอย่างเดียวให้ครับ อีกอันนึงก็จะเป็นหลีกเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัดนะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยสำคัญอะไรมาก ส่วนใหญ่จะเป็น speed dribbling ที่ เป็นพลังหลักนะ ที่เราคุ้นๆชินกันอยู่ เดี๋ยวไปดูประวัตินักเตะก่อนดีกว่า ฮาแลนด์ตัวนี้ก็ถ้าจะทำก็จะได้ full team หลักๆเลยก็จะเป็นแมนซิตี้ดอร์ทมุนด์นะที่คนเลือกทำกันนะ นอร์เวย์น่าจะ ไม่มีคนทำกันนะครับ น่าจะยากอยู่ สองทีมนี้ก็ได้อยู่ถ้าจะเลือกไปทำ full team นะ เพราะหลักๆซิตี้ก็กองหน้าใน FIFA Online 4ก็ต้องเป็นฮาแลนด์อยู่แล้วแหละ ตัวอื่นก็ค่อนข้างเล่นยากครับ เดี๋ยวมาดู stat ข้างในกันดีกว่า ก็ตัวนี้จะอยู่ความเร็ว speed ต้น ความเร็วนี่จะจัดกว่า speed ต้นเยอะมาก ตัวนี้ความเร็วจะอยู่ที่ 135 เลย speed ต้นจะ 128 คือห่างกันพอสมควรเลย ก็ถือว่าเร็วปลายแล้วกันตัวนี้ เรื่องการจบสกอร์การยิงในกรอบเนี่ยถือว่าดีมากครับ เกือบ 140 อ่ะจบสกอร์ พลังการยิงก็ 133 แต่ยิงไกลปีนี้ก็จะไม่ค่อยดีมากนะ อยู่ที่ 120 ครับ ยิงโค้งก็ 122 ก็ถือว่าโอเคอยู่ในค่าพลังของการยิงโค้งนะ ส่วนเรื่องการเลี้ยงบอลก็เกือบเกือบ 130 เกือบหมดนะครับ ก็ดูโอเคอยู่ในด้านของค่าพลังในการเลี้ยงบอลความคล่องตัวอะไรก็ดูไม่ได้แย่แบบไม่ได้ช้าจนเกินไปนะ แต่ถ้าจะจับไปเล่นแบบริมเส้นนี่ไม่น่าไหวฮาแลนด์ <laughs> ค่าความแข็งแกร่งปีนี้จะอยู่ที่ 129 ก็ ถือว่าเยอะมากๆเลยสำหรับกองหน้าตัวหนึ่งโหม่งบอล 121 ก็ได้หมดเลยครับ ทั้งในลูกของกลางอากาศแล้วก็ลูกบนพื้นนะคือ เป็นอีกกองหน้าตัวหนึ่งที่โหม่งดีสูงใหญ่ยิงคมครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาเลี้ยงอะไรอย่างงี้ก็น่าจะค่อนข้างลำบากนิดนึง ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันในเกมกันเลยดีกว่าว่า ความโหดของมันจะเป็นประมาณไหนนะ เอาฮาแลนด์ โอ้โห มันเปิดโคตรแม่นเลยไปแคม เปิดแบบกล้องหลังมาไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ แน่นอยู่นะเนี่ยกลางเรา แย่งบอลกันดีอยู่ ฮาแลนด์ว่ะ เต้นจำบะไปทีอ่ะ ตัวนี้คือเปิดมาก็ยิงแล้วอะฮาแลนด์อ่ะ โอ้โหมันเธอจิ้มแม่นอย่างวะ ดูดิฮาแลนด์อ่ะ การ overlap โหดจริง <laughs> ถึงแม้มันจะ กระท่อนกระแท่นมาหน่อยแต่ก็ มาได้วะ อ้าว เสร็จ แบบนี้เสร็จ นี่ไง อ้าวแล้วแทงดิ ฮาแลนด์ดูดิดู การสปรินต์ของฮาแลนด์ว่ะ ฮาแลนด์ ต่างจากตัวที่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันพี่ แล้วคือเอาไปเลยแฮตทริกเลยปะเนี่ยหรือไม่ใช่วะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลูกสองมันเบคแฮมยิงคือซัดไปสองแล้วอะ โหมันช้าจังอะมันล้ำหน้าปะน่ะ เอาไม่ล้ำ ไม่ล้ำก็เสร็จดิครับฮาแลนด์ว่ะ แม่งวิ่งดีจริงว่ะฮาแลนด์ เคยเห็นแต่ในคลิป ทีมจริงโหดแท้นี่ ผมอยากเล่นตัวอ้วนอยู่ตัวอ้วนเขาอะ ดูดิฮาแลนด์ แล้วคือโหดจริง โหดจริง วิ่งแบบทะลุทะลวงโหดจริง <laughs> โอ้โหเปิดดีละ รีบไปเล่นซะนะ
https://fifadic.com/fo4squad-builder บาซ่า
โหดูดิ โอ้โหดูดิดีแคไลท์ คือมันยกดิ เนียนมาก ก็คือฮาแลนด์จบสกอร์แบบแสกหน้าเลย แต่นี่มันก็ 4-4-2 นะ ไม่ 4-4-2 ยังไงหรอ แต่ได้ยืนคนละ formation นิดนึงว่ะ ดูดิ ฮาแลนด์ว่ะ <laughs> พอแล้วฮาแลนด์พี่บอลมันสันเจิ้นละ นี่มันแข่งลิจริง แทงดิ ฮาแลนด์ ซ้ำนี่ไงดูดิการเติมเกมลุกของมันคือ เด็ดจริง ขวาไม่ได้เลยใช้คำว่าไม่ได้เลย เฮ้ย โหเกือบโดนแล้ว แต่ผมชอบทรงโรดี้ในเกมอะ แม่งดูเท่ดีว่ะ ทรงแม่งแบบ โอ้โหฮาแลนด์แม่งหาช่องอย่างดี โอ้โหฮาแลนด์ว่ะ แม่งวิ่งทำทางดีอยู่ เดือดอยู่นะฮาแลนด์ ใจแรงจังวะ อ้าวอะไรวะนะ เฮ้ย อ้าว ฮือฮือ ฮาแลนด์ อุ้ย โอ้ดูฮาแลนด์ดิ เชี่ย เครื่องจักรถล่มประตูอ่ะตอนนี้ฮาแลนด์ เชฟเชนโก้ผมคือ <laughs> แทบไม่ทีเลยอ่ะ โรดี้อ่ะ